ตอนนี้เป็นขั้นตอน การต่อเสาครับ ต่อเสาไม้ขึ้นข้างบน ใส่สว่าน เจาะหู เอาบัวรองสอดเข้าไปครับยึดหัวเสา หัวเสาปูนกับตีนเสาไม้ กรรมกรของเราครับกำลัง ต่อเสา ต่อเสาไม้ ไปได้ได้หรือยัง
โอเค
เอาใบเลื่อยเอาใบเลื่อยทางออกแน่ขี่นั่นน่ะ
เยี่ยม
ไปเลื่อยถังขี้หน่อย
ไปเรื่อยทางขี้มันหน่อยครับ
ถังขี้ออกครับขี้
ขี่หมอไม่ต้องแก่
ขี้ไหม้มัน
ขี่มา
ขี้ไม้ครับ
หล่นลงไป ในแกประหว่าง ไม้กับปูนเราต้องเอาให้เรียบร้อย เวลาขันเข้าไปยังสิเจ็บ
มันไงเข้าดัง
ทางหมอทางเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ แต่ว่า
ได้แล้วครับผม
ของใส่เด้
ที่กันวะ
ได้เอาไปเลย
ยอด
สอดบัวรองเข้าไปครับยึดหัวเสาไปเลย แข็งเกเรล้มมามึงมีติง เข้าไป ไอ้ลิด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 เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวโซ่แห้งไว้ที่แข็งก็ได้ เขาตามเสาสูงนี่ที่เห็นอยู่
Safety first ครับ safety first ก่อเสาป่าลิง เอ้บัวรองเข้าไปแล้วครับ ไปสิขันน็อต
วอชเชอร์ครับ
ใส่วอชเชอร์
ใบเลื่อยถูใบเลื่อยถูถูออกในที่นี้
นัด อัดเข้าไปไปเลย ขี่มงขี่ไม่ติด ล่องเกี่ยวนะครับ ออกให้เรียบร้อย สุดยอด
สุดยอดเลยครับ นี่คือการ ทำเถียงนาครับ เถียงนาของเรานี่คือ เราสร้างเองครับ ดี ไอ วาย by Lukhuak กับ เอ็ม บี ครับ สิงหนสิงหนเป็น consult ครับ
ใส่อยู่ใส่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยัง ฮะ
หืม
เฮ็ดหยัง
เก็บห้าง
เฮ็ดหัง
ทำรัง
ทำรัง
ทำรังแต่พอตัว
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน
กำลังไว้อยู่
เอาละ
เวลาลมพัดมามันจะได้เย็น
นี่ครับ ต่อเสาเป็นการต่อเสา
ลมพัดมา
ต่อระหว่างหัวเสาไม้กับ
มันจะเย็นช่วยๆแหละ
โคนเสา
ทางค่อยขามหอดน้องกก
หัวเสาปูนกับโคนเสาไม้
ค่อยไปหอดน้องอางออกไป
บ่โอ้เดี๋ยว มันขึ้นได้อยู่วะเนี่ยขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นไปทางไหนเนี่ย
โย่
บ่ โอ้เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายอันวิวข้างบนให้เบิ่งอยู่เด้อบัดนี้ หาทางขึ้นก่อน
หาทางขึ้น หาทางขึ้น
เรามี เขาของทาซานนี่ไงครับทาซานเกาะเสาตะกี้เดี๋ยวจะให้ขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ ขันแน่นอยู่ว่าทอกได้อยู่ว่านี่นะ
ได้เลยนะ ท็อปแปดสิบห้า
โอ้แล้วระดับ ว่าที่มหาบัณฑิตครับ เอนจิเนียร์จากลาดกระบังครับ มาขันหัวเสาเองเลย สุดยอด
ดี ไอ วาย แน่นอน
แน่นอนและนอนแน่
แน่นอนแน่ครับเนี่ย โยคิงนิ่งไม่ติงเลย